สวัสดีครับมาดูฮานอยวันที่ สิบ สิบสองนะครับสิบสองนะครับ ผลเมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ดเข้านะครับฟันหกสี่มาเข้า วี ไอ พี รอบที่สามนะครับทุ่มครึ่งนะครับแอดกลัวว่าจะหลุดเหมือนกันนะครับหลังหลังจากที่วันพุธเจอล็อกไปหกเจ็ด หกศูนย์ หกเก้านะครับตายตายสนิทนะครับวันนั้น เราซูมให้เห็นชัดๆนะครับ นะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับฟันล่างครับรูดขึ้นลงยี่ ยี่สิบสี่ตัวนะครับเมื่อวานนี้เข้าแปดหนึ่งรอบ วี ไอ พี นะครับวันนี้ วันนี้ฟันเลขเลขล่างห้าสิบนะครับรูดขึ้นถึงเจ็ดสิบสี่นะครับถอยลงถึง ยี่ ยี่สิบหกนะครับจริงๆมันจริงๆมันไม่ต้องถึงยี่สิบสี่ก็ได้ครับแต่แอดฟันฟันไม่สูงสุดนะครับ บางท่านอาจจะรูดแค่ ยี่สิบสามตัวนะครับทั้งหมดเป็นสี่สิบเจ็ด สี่สิบห้าตัวเพื่อจะได้ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะแค่แค่ยี่สิบตัว ก็ได้นะครับ อันนี้เลือกตัดสินใจเลือกเอาได้เอาตามตามสะดวกนะครับ